The Hunt Shop บริการเติมเงินเกมมือถือมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทางร้านรับเติมหมดเลยนะ ใครสนใจบริการเติมเงินถูกกว่าเติมเองเนี่ย หาร้านดีๆ ที่มีเครดิตมากมายก็ต้องนี่เลยนะครับ The Hunt Shop บอกเลยว่าของโคตรดี วันนี้เจ็ดบาทมีตัวใหม่เข้ามา เราก็ถึงเวลาเลิกงามยามดีกับการวอร์มมือไง วอร์มมือก่อนจะ collabo ทุกคน เร็วๆเนี้ยเจ็ดบาปเนี่ยมันจะมี collab นะครับ แต่ว่าตอนนี้วันนี้เขามีตู้ใหม่มาก่อนนะครับ กับตู้ของโมโนแห่งเลือดและเหล็กนะครับก็เป็นโมโนตัวใหม่ นี่อาเจ๊สุดสวยผมม่วงคนนี้เลยนี่ มันต้องมาแล้ววันนี้นะครับ และในวันนี้เนี่ยผมจะมาเปิดตัวของเจ๊ก็เนี่ย ด้วยความมือเทพมือทองเนี่ย จนกว่าจะออกเลย คือถ้าออกเนี่ยเราจะหยุดเลย คลิปเนี้ยคือแบบไม่ถึงสิบนาทีแน่นอนอ่ะเพราะว่ามือมันเทพไง ช่วงนี้มือเทพด้วย ตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย
โอ้โห บอกเลยไม่อยากจะพูดเยอะนะครับ ไม่อยากจะโม้เลย แต่ว่าความจริงก็คือมือพี่มันเทพอะเนาะ
มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมอืมแล้วก็นี่ด้วย <laughs> ในในอัปเดตนี้มี โอเทอร์ โอเทอร์ลุกลัก แต่ว่าตอนนี้ได้เป็น แอล อาร์ แล้วกับร่างของไฮแจ็คโกเทอร์นะ โอ้โห แบบน้ำตาจะไหล ทำไมไม่เอาร่างที่ตูเปิดได้เยอะๆเป็น แอล อาร์ ไม่เอาร่างไฮแจ็คเป็น แอล อาร์ มาทุกคนเดี๋ยวเราไปดูตู้กันนะครับผมว่าตู้นี้มันจะเป็นยังไงนะ นี่เลย โมโนแห่งเลือดนี่นะครับ เป็นตู้ step up ด้วย ก็คือแบบเปิดเนี่ยสามสิบเอ็ดเพชรเนี่ยคือได้เลย ตู้เนี้ยคือตู้ถูกมากๆเลยก็คือสามสิบเพชรแรกแล้วก็หนึ่งเพชรเลยนะ แล้วก็สามสิบอีกสองแล้วก็การันตีเลยนะ เนี่ยมันจะมีหนึ่งเพชรประมาณสอง สอง multi นะครับ ก็คือถูกอะถูกอะง่ายๆ ใช้เพชรไม่กี่เพชรก็คือยังไงก็การันตีแล้ว แต่ว่าผมจะเทพกว่านั้นไง ก็คือผมจะออกก่อนการันตีด้วยโชว์ความเทพของจานหมีปีใหม่ไปนี่มันนิวหมีนะทุกคน
Yeah, boy.
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนนะครับว่า passive กับ skill นี่มันยังไงสิ โอ้โห <laughs> นี่มันอะไรครับเนี่ย ก็คือถ้ามีไอตัวพวกนี้อยู่ มันจะมีเอฟเฟกต์ตามนี้เลย ก็เท่ากับว่าต้องเล่นทีมพวกนี้แหละเนี่ยทีมมันไอสี่ตัวเนี้ยต้องเล่นทีมพวกนี้ ตัวของทั้งทีมก็จะได้รับเอฟเฟกต์ตามนี้เลยนะครับ ถือว่าเยอะมากๆอ่ะและ skill
私を脅かす奴は
skill ก็เป็นสายโจมตีนะเป็นสาย
必ず排除。
damage ตามสไตล์เจโมโน ตัวสาย damage ของทีมเจ็ดหายนะนั่นแหละ เอามาเล่นขำๆได้อยู่ไหนอัตรา rate ไหนดูซิเบิ่งหน่อยซิว่ามันเป็นยังไง บอกเลยว่า เฮ้ยมันก็ดีอยู่ มันก็ดีอยู่นะตู้เนี่ย ถ้าข้างตู้ก็ถือว่าโอเคเลยนะ มีทราเมเอลแดงที่แบบเป็นตัว top link ด้วย ในโลกใบนี้ แล้วก็มีเทรียตัวใหม่นะครับ ก็ดีอยู่แหละเนี่ย มีเฟย์ตัวใหม่ ฉันจะได้เจอนายอีกแล้วหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ย มีอีกแล้วซาเลียวเนี่ยโอ้โห คือมันก็หาที่ลงให้มันนะ แล้วก็ตัวอื่นหวังว่าเองจะไม่มานะ ulti ร้อยนะตัวนี้แล้วเป็นร่างนี้ด้วยนะร่างใหม่ตัวออก ulti ร้อยและร่างเก่าเนี่ย ulti จะร้อยหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับไม่พูดว่ามันเพลงไปเลยดีกว่า เนาะวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาโชว์ความมือเทพมือทองให้ทุกคนได้ดูเฉยวันนี้
เอาได้แกแพ้เจอเอา
ไปทุกคน หนึ่งตูมแรกไปฮะ แล้วก็ตู้เนี่ยถ้าใครคิดว่าเออจะเก็บเพชรไว้รอ collab เนี่ยก็เก็บได้นะมันเร็วๆนี้แหละ นะครับก็เป็นเหมือนแบบเป็นตู้ขั้นน่ะตู้เนี่ย เปิดขำๆแล้วมาไงมาเลยหรือเปล่าเนี่ยครับโอ้โหจบเลยเนี่ยห้านาทีไป ตอนนี้ห้านาทีจบเลย ห้านาทีนี้จบเลยคลิปนี้อย่างสั้นเปิดหนึ่งตูมมาเลยมือเทพเกินไงแล้วกิ่งไม้เทพไงเพราะว่าเมื่อกี้สะท้อนโชว์เสมอด้วยอย่างงี้ยังไงเซ มาครับผมแล้วก็มาตัวหนึ่งนะครับกับ เอส เอส อาร์ นะ มา ในตู้เนี้ยผม ulti ยังไม่ตันหลายตัวอยู่นะก็ถ้าได้มาก็จะมาปลด ulti นะครับแต่ทางที่ดีเจโมโนออกมาเลยก็คือจบเลย แบบเทพเลย ฮิวโกนลูนคุงกิลทันเดอร์ไอซู มาเลยหรือเปล่า ตัวเลขแบบมือเทพเกินมา มาเลยโอ้ โอ้ยเกือบเปลี้ยว เกือบเป็นซาลิเอลเลย ดูเกือบได้ซาลิเอลแล้วไงเมื่อกี้ แต่ว่าได้เป็นทรามิเอลมานะครับผม โอเคโอเค แล้วก็ตุ่มที่สองเนี่ยหนึ่งเพชรด้วยก็ขำๆไปฮะ หนึ่งเพชรสามสิบเอ็ดไง มาเลยป่ะแปลงร่างสองเนี่ยสกิปทองเนี่ยดาบเหล็กด้วย วอร์มก่อนให้เครื่องมันร้อนๆไปตูมที่สามกับสคริปต์แดงตอนมือสคริปต์แดงแปลงร่างสองอย่างงี้การันตีไง การันตีเอสนาเปล่า
ตอนมือสคริปต์แดงแปลงร่างสองอย่างนี้การันตีไง
ตูมที่สี่ไป มา แล้วตอนมืดอีกแล้วแต่เรามีสคริปต์ทองนะสคริปต์ทองนะอันนี้นะแล้วก็แปลงร่างสอง เฮ้ย มันจะโดนต่อยแบบ loop อย่างนี้เลยเหรอ
กูถามมึงจริงๆนะ
ต่อยแบบ loop โชว์เกินไง มาตูมที่ห้าการันตี เอส อาร์ ด้วยตูมนี้ไปฮะ มืดนานมีหมู แล้วตอนสว่างด้วยสคริปต์ทองมีหมูแปลงร่างสองอย่าออกดัดแล้วกัน มันมีดัดอยู่นะในตู้เนี่ยเป็นดัดฟ้า อย่าออกดัดเลย มาดึงเลยสีทอง มาสิ การันตี เอส อาร์ อย่างนี้แล้วตัวแรกด้วยมา มาเจ๊สวัสดีครับเจ๊สวัสดีครับเจ๊
ฝันชัด
มาเลยครับผมเรียบร้อย เป็นไงโอ้ไม่ถึงการันตีผมบอกแล้ว ว่าดวงปีใหม่ผมมันมาไงแล้วมันมาจริงไงดิเป็นไงโอ้ไม่อยากจะพูดเยอะว่ะคลิปเนี้ยมันของแท้ว่ะดวงพี่อะน้อง อืมโอเคนะครับผมจบ จบแล้วไม่ถึงสิบนาทีแต่เดี๋ยวจะพูดโม้หลังคลิปก็คือน่าจะเกินหรือเปล่า <laughs> อ่ะมาเป็นไงทุกคนใครที่แบบอยากจะเปิดเอาแค่พลังบัญชีบ้านเนี่ยเออผมว่าเปิดได้นะครับเพราะว่าตู้นี้เนี่ยตัวอื่นเนี่ยผมว่าโอเคอยู่นะข้างตู้เนี่ยผมว่าโอเคอยู่นะแล้วก็เจ๊ผมไม่รู้ว่าเก่งหรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปรีวิวกันนะครับก็เล่นกับทีมของเจ็ดหายนะ ใครที่เป็น เอฟ ซี เจ็ดหายนะเนี่ยหรือว่าเนื้อเรื่องเสริมของเกมเจ็ดบาปในเกมนี้ที่มีแบบพวกเราเนี่ยโมโนอิสตินอะไรอย่างเงี้ยผมว่าเปิดมาได้นะครับผมว่าเจ๊เขาก็น่าจะเก่งของเขาแหละนะจาก passive ที่แบบเนี่ย buff ให้กับตัวพวกเนี้ยเยอะมากๆนะดูทุกคน คือ buff ให้ <laughs> ไม่ซ้ำเอฟเฟกต์เลยเนาะก็ตามนี้นะครับนี่เลย ใครที่เปิดก็ขอให้ไม่เกลือแล้วกันนะครับวันนี้คือมือมันเทพเกินไงดิ ไม่ถึงการันตีอะดิ นี่คือนิวหมี นี่คือมันนิวหมีแล้วคนเก่าที่แบบมันเกลือๆทิ้งไปในปีที่แล้วแล้ว โอเคไว้เจอกันในคลิปหน้าตัวนี้ขอลาไปก่อน ขอตัวไปปั้นเจ๊ก่อนนะไว้เจอกันสวัสดีผม ถ้าวันนี้ผมทำให้ทุกคนบางคนไม่พอใจก็ขอโทษด้วยแต่แบบ มันเป็นความจริงอะเนาะที่มือเทพอะเนาะ
君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中で、君の笑顔は風の中の幻、痛みの始まりという歌、果てしない灰色の中で手を伸ばし、ただ君を見つけた。君の声が聞きたくてずっと待ってたよ。君と同じように心が真実を求めて静かに涙が流れるたびに孤独な祈り、それが私を君に近づけた。君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君をを見つけた。流れるようなささやきの中でずっと待ってたよ。君と同じように世界が少しだけ違って見える。星たちに結ばれて壊れた部分が癒されてゆく。君を見つけた。夢が広がる場所で私たちが語った物語の中で悲しみと涙を越えて君を見つけた。時を超えて君を見つけた。